อืม
ตัวนี้ เดี่ยว197 บาทเท่านั้น197 บาท
ไม่หนูหนาวได้ปะ
โอ้
หนูร้อนอีกแล้วตอนเนี้ย
เอ้า ไม่ร้อน
ไม่ปกติปะ
ใช่
เชื่ออย่างพี่พีจับคอหนู
ฮอร์โมนไง
หนูเหงื่อแตกอีกแล้ว
ฮอร์โมนอ่ะ
พรุ่งนี้ปกติอะไร
ฮอร์โมนหนูอาจจะเป็น
เชื่อยัง
197 บาทตัวนี้
คือหนูไม่ปกติ
เป็น hyaluronic acid กับ ceramide นะครับ
หนูตัวเนี่ยหนูร้อนอีกแล้ว
อย่างที่บอกอะว่าตัวเนี้ยมี ceramide 5 ชนิด มี cica ด้วยคือใบบัวบกและรวมถึงคอลลา
หนูบอก
มันหลุดหลุด
เจนเนาะ ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นเป็นหลักเลยก็ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น
ติดติดหรอคะพี่ ไม่ดีที่ปูใส่ไปอืม
ร้อนมากเหงื่อแตกว่ะไอ้ละ
จริง
ร้อนหนาวหนาว
กดได้ครับกดได้อย่างที่บอกว่าราคาดีมาก ตัวนี้นะ197 บาท
หิวเหรอจ๊ะ อดทนทำไมจ๊ะกลางวันอ่ะ
คืนเนี้ยต่อให้พี่หิวพี่ก็มีไอเนี้ย อกไก่
หนูบอกว่าต่อให้คืนนี้พี่หิวพี่ก็จะไม่กิน
อ๋อ อดทนเนาะ
อันนี้ของพี่พีชมันมา
ลองอดทนดู
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่ว่ามีโอกาสลองอดทนดู
โอเค
ไม่ออกไปงานไหนค่ะหนูตั้งใจใส่ชุดไทยมาไลฟ์บ้าง
อะไรนะ ได้
แล้วเขารณรงค์ให้ใส่ชุดไทยก็เลยรู้สึกว่า
กิน ยำมาม่าร้อน
นี่แหละโอกาสในการ
ขอบคุณครับ
ๆเอาเลยไหมล่ะ
ที่จะได้ใส่ชุดไทย
เดี๋ยว
เออไม่อร่อย
แป๊บนึง
กินเผ็ดไหม
เมื่อวานวันหยุดใช่ไหมหนูก็เลย ออกไปซื้อชุดไทยมาแล้วก็ซื้อมาของพี่พิมพ์ด้วยเอ้าหลุดอีกแล้ว นึกว่าสงกรานต์
ไปที่ไหนคะ สาม
กูอะ
อ๋อ
น้ำ
มาทุกคน เซตนี้เนาะก็เป็นเซตหนึ่งที่ขายดีมากแต่ก็ยังกลับ
สั่งส่วนหนึ่งกลัวไม่พอไงก็เลยไปซื้อมาเพิ่ม
มาเชียร์เซตนี้จริงๆเซ
เดี๋ยววันอื่นมีอีกเดี๋ยวใส่อีก
ใช่
ตเนี้ย
เปลี่ยนไปเรื่อย
เราใส่ได้ทั้งเดือน
เป็นเซตที่ใครก็ตามที่เพิ่งเข้ามานะครับสวัสดี 2,500 คน
เย
เซ้ตเนี้ยเป็นเซตที่ถูกที่สุดตั้งแต่เคยขายมาเลยพูดจริง
อะไรเหลืออันเดียวอ่ะกันแดดหลุดมา
2,266 บาท
น่าจะหลงมา
266 บาททุกคนจะได้อันเนี้ย2กระปุกราคามันเด้งมา
ตกชิ้นเท่าไหร่อ่ะ
133 บาทถูกมาก ถูกมากโฟมล้างหน้า1แถม1แต่ใครกดอันเนี้ย
ราคาดี
กดไปก่อนจริงๆจะบอกว่า ปกติอ่ะตัวละ249 บาทเนาะ1อัน2อันนะ500ตอนโปรถูกๆก็ต้อง389อ่ะ นี่266อ่ะไม่เคยขายราคานี้มาก่อนเลยเพิ่งเคยขายวันเนี้ยตัวเนี้ยเป็น hyaluronic acid บวก ceramide และบวก cica ด้วยนะก็คือใบบัวบกช่วยลดทั้งการอักเสบ ความชุ่มชื้น
เก็บนอนข้างล่างไหมวันนี้
และทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น
อยู่เฉย
อันนี้
โอ้ย
ให้อยู่ข้างล่างอันนี้คือ
เฮ้ย
เร
พรุ่งนี้ค่อยให้
ทำไมอ่ะ
ตินอล
ขึ้นไปไง
งั้นวันนี้ตอนอาบน้ำบุ๋มเข้าไว้ห้องน้ำด้วย
ได้
อันนี้เป็นเรตินอล
เขานอนอยู่
ซึ่งเรตินอลช่วยเรื่องริ้วรอยนะเป็นตัวหนึ่งที่แบบนักวิทยาศาสตร์
เขาเอานี่ไปให้เขานะ
คนที่ทำสกินแคร์หรือแม้กระทั่งเคาน์เตอร์
ที่ทำยาวๆ
ไม่
แบรนด์ยอมรับว่าเรตินอลช่วยเรื่องริ้วรอย
มันจะได้เข้าไปนอนในนั้นไง
เอาเชือกมาเดี๋ยวจะล็อกมันไว้ข้างๆเลย
จริงๆมันเกิดจากอนุพันธ์ของวิตามิน A ที่ซึมลงไปในผิว
มันจะได้ไม่ข้ามหาพี่พี
และจะทำให้ผิวฟูมากขึ้นและทำให้ริ้วเล็กๆจางลงตัวนี้ทาได้เฉพาะกลางคืนนะเพราะว่าทาปุ๊บห้ามโดนแดดห้ามโดนไฟ
เชือกเขาอยู่
และอาจจะระคายเคืองบ้างเอาไปผสมกับ
พี่เคยล็อกไออยู่
moisture ตัวนี้ใช้เช้าเย็นได้เย็นใช้ตัวนี้แล้วค่อยใช้ตัวนี้ก็ได้ถ้ากลัวระคายเคือง
เชือกอยู่ ข้าง
อาทิตย์แรกใช้วันเว้น 2วันอาทิตย์ถัดมาใช้วันเว้นวันและอาทิตย์ต่อไปใช้ทุกวันได้เลยนะ17ปีใช้ได้เฉพาะตัวนี้ครับ
ข้างที่ปรับอากาศ
ใช้เฉพาะสีฟ้าสีส้มเหมาะกับคนที่มีอายุหน่อยหรือว่าต้องการลดเรื่องของริ้วรอยค่ะ
ช่วยเรื่องความชุ่มชื้น ผิวแข็งแรงเช้าเย็นได้ตัวนี้ช่วยเรื่องริ้วรอยเป็นหลักเรตินอลตัวขายดีตลอดกาลของปาปาฟิลกดได้เลย30 ml ราคานี้จริงๆเหมือนราคาแบบ ราคาได้ชิ้นเดียวอะแต่มันได้2ชิ้นนะ กดได้เลยอย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นราคาดีสุด28นี่ยังไม่มีอายุคุณเนย
ช่วยเรื่องกะไหม
ช่วยเรื่องกะไม่ใช่ตะกร้านี้
กะต้องเอาเป็น577ค่ะ
ตะกร้า3ครับ กะต้องเอาตะกร้า3กด
ฝ้ากะ พี่ปูหนาวจะตายอยู่แล้วเห็นไหม
เดี๋ยว จะไปอันอื่น กดได้นะครับ
คิดดูสิ ที่ออกที่นวดเรายังเป็นแบบไทยๆเลยพี่เก่ง
อืม
เป็นสิวผดแนะนำหน่อยอายุ21
บนหน้าเหรอครับ ก็มันเกิด มันน่าจะเกิดจากแพ้ป่ะสิวผด
แพ้
อะไรสักอย่างอ่ะ
เป็น อาจจะเจอแบบพวก PM 2.5 มา
พี่เห็นซื้อตะขอมาดูเหมือนยายพี่เลยที่ไว้จุ
เออเออแล้วไม่รู้ ที่ไว้ล็อกตรงเนี้ย จุ่มซื้อมาไงเอ๊ะหรือเขาให้หนูมานะเขาให้ ไปงานโอท็อปแล้วเขาให้ กันแดดใหญ่มีโปรไหมราคาในตะกร้าคือราคาโปรปะ
โอ้แล้ว
โปรแล้วค่ะ
ปกติ599ใส่แว่นก็เหมือน อยู่ในซีรีส์เลย คุณเลขาครับ
ชิมไหมคะ
คุณเตรียมอาหารอะไรให้ผมเนี่ย
หนูไม่ได้ซื้อ
นู่น
คนทางนู่น
มันไม่ work เหรอคะ
คุณเตรียมมาม่าให้ผมกินตอนกลางวันเหรอ
ตะกร้าไหนใช้แล้วมีแฟนครับพี่บุ๋มทุกตะกร้า
เพราะว่า จะดูดีขึ้น
เราจะหมดตังค์แล้วเราจะรู้สึกว่าไม่อยากมีแล้วแฟน กด พี่พีทอ่านหน่อย
กรดไกลโคลิก
ผมเอานี้
ใช้ได้ทุกคนไหมคะใช้เวลาไหน
เอาไว้รอบตัวมันจะได้แบบไม่รัดคอมัน
อืม
มันช่วยให้เซลล์ผิวผลัดอ่ะกรดไกลโคลิกครับ
น่ารัก
ของพี่ก็ไง อ่ะ
<coughs> เห็นไหมเนี่ย
ไว้กระเป๋าเนี่ย
นี่ป้องกัน คุณในยามทุกยามโสม ผมจะล็อกไอ้เป็ดเอาไว้ไม่ได้ให้
คือล็อกไว้เขาต้องให้เขาเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะคะ
น้องให้อร่อย
เดี๋ยวเขาฉี่ที่นอน
อืม
ผมก็ได้กรีดไง
ต่ออ่ะ ขอบคุณค่ะ
ฉันเชื่อว่าเธอคนที่อยู่บน ฟ้า
แล้วไงต่อ
ทุกกาลเวลาไม่เคย จากไปไหน
โอ้
ไม่รู้สิ่งใด มาพาเอาใจของเขาหรอแม้ต้องตายจากกันก็เพียงดู
กด
ใช่หัวใจ
ตัวไปไหนอ่ะ
ทำงาน
ฉัน เชื่อว่าเธอ
ไปทำงานกอง กองนางงาม
ยังคงรักกันรักมันเนี่ย
กันแดดต่างกันที่ไซส์ครับ
เพจฟังทั้งวันจะบ้า มันขึ้นฟีดหนูไม่หยุดแล้วหนูก็เป็นบ้าไปหมดแล้ว
คนท้องใช้ตัวนี้ไม่ได้
พี่เก่งคะ
เดี๋ยวไปเวียงจันทร์จะซื้อมาสัก3 ถุง
เดี๋ยวนะกินก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวอธิบายต่อแป๊บนึงนะครับ
ถูกปะ
หลุดจะไม่รู้ หลุดจะไม่รู้จะหลุดยังไงแล้วตอนนี้ทำยังไงอ่ะนี่ไงได้ละ
เดี๋ยวก่อนนะ
เนี่ยมันร่วงว่าที่ไหนก็ไม่รู้
หนาว
อ๋อนี่ไงอันนี้มันหลุด แต่ที่มันตอนนี้มันติดได้เพราะเข็มขัดตรงนี้ไง ตรงที่
เอาไปซัก
อร่อยอ่ะ อร่อยเหมือนมาม่าเด็กอ่ะ เปรี้ยวๆ จริงๆกับของกินเนี่ยรวมแบรนด์อ่ะพี่ปูลิตเติ้ลกุ๊ก มีบะหมี่สำเร็จรูปมาขายเด็กขายดีมากมีคนอยากได้ครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวกลับไปดิว
เพ ราะว่ามัน
บอกได้เลยค่ะอยากได้อะไรเพิ่มเติม
ทุกคนอยากได้ลิตเติ้ลกุ๊กอีกไหม
เออ จริงๆทุกคนก็ต้องมาบอกอ่ะ
ว่าอยากได้อะไรวันนั้นเอาวิตามินมาร์กต่วนมา
บางทีแบบ ใช่ทุกคนบอกมาพี่ก็เลยไปเอามา
กดกันเยอะมาก
หนาวอีกแล้วอะอะไรอะ
น้องหนาวเหรอคะ
เป็นอะไรอะ หนาว
อ้าว
พี่หนูหนาวอีกแล้ว
แม่นาง แม่นางปลดทีละชิ้น
แม่นางอย่าเพิ่งรีบร้อน
หนาวอีกแล้ว
คืนนี้เรายังมีเวลา
เวลาอะไรเอ่ย คนสมัยก่อนหน้าหนาวเขาไม่หนาวหรอ
เขาก็เขาก่อไฟไง
ฮะ ไม่ตาย
อยากได้ครีมขาวหน้าใสใช้ตัวไหนใช้ตะกร้า 3 เลยครับ
คนสมัยก่อน ก่อไฟเอา
งาดำด้วยค่ะ
เขานอนด้วยบ้าน หลังคายาก
งานรำมาสิ้นเดือนนี้นะครับ
อืม
จุ๋ม
อะไรบ้างนะงาดำใช่ไหมโปรตีวันบูมบอก
จุ๋ม
จ้า
แล้ว ลิตเติ้ลกุกเอาไหมอ่ะ
บะหมี่ เอา
มะนาวเขาใส่มาให้ฝั่งหนึ่งอะ
ชุดแก้ฝ้า
แล้วก็สองค่ะ
ตะกร้า 3
สอง
ลงเลยค่ะ
นี่ไง1 2 3อ่ะ
นั่นในตะกร้ามันเขียนติอยู่ที่สองค่ะ
ตะกร้า577อะครับ ที่เขียนว่าลดจุดด่างดำ
ขอถ่ายหน่อยได้ไหมคะ ขอถ่าย คำว่าโปรตีวันหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิครับ
เขา อยากเห็นคอมเมนต์ว่าคนรอดู
หา ใครอยากเห็นคอมเมนต์
เอเจนซี่
นี่ทำงี้
เอเจนซี่
พิมพ์
งาดำ
เมื่อกี้
นี่
สาวน้อยร้อยโลก
ได้ละ
นี่นี่นี่
อ๋อมีอันนี้
แป๊บนึงนะครับทุกคน
เราจะทำอะไรเราต้องมีหลักฐานครับผม เราไม่ใช่มาพูดลอยๆ
ครีมทารอบดวงตาตะกร้าไหนหรอคะครีมทารอบดวงตา
ตะกร้าที่ถามมาร์กหน้าที่ถามมา
ตะกร้า14ค่ะก็คือได้ตัวมาร์กหน้าแถมไปด้วย
ถูกมาก
ตำรวจหนึ่งขวดถึงจะไปแลกได้นะคะ
นะเวลานี้น้องควรได้ไออุ่นจากพี่พีช ดียอดดี
เจ้าต้องการไออุ่นจากข้าเหรอ
เธอเอาไขมันที่ไหนมาให้ฉันนะเธอยังไม่มีไขมันเพชรทำ
นี่
เจ้า ต้องการเหรียญประจำตระกูลข้าที่
ของฉันด้วยซ้ำ
เป็นของแทนใจ
คือหมอ
งาดำใกล้หมดแล้วหนาวอ่ะ
ข้าอาจจะต้องเดินทางไกล
ป้าจุดตะกร้าไหนนะคะ
ช่วย
เขาออกมายังไม่จบไลฟ์เลย
เหรียญนี้จะเป็นของแทนใจของข้า
โนโน
ยากหน้าไง
ที่ให้ไ
ตะกร้า 2ค่ะ
หน้าต้องสวยสุด
ว้กับเจ้า
แม่จุดดำต่างๆตะกร้า2นะก็คือตัวเซรั่มจะเป็นตัวที่มีตัวของเร
ไม่ออกไม่เก่ง เจอว่ากินไม่เจอ
มา
ตินอลผสมอยู่ให้แม่ใช้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะตะกร้า14คนท้องใช้ได้ไหม
ไม่ไหว
ถ้าเจ้าเห็นเหรียญนี้เจ้าจะนึกถึงข้า และเมื่อเจ้า
ตะกร้า 14คนท้องใช้ได้ไหมครีมทาตารอบดวงตาตะกร้า14คนใช้ท้องใช้ได้ไหม
ถูเหรียญนี้ข้าจะมาหาเจ้าทันที
โอ้อลาดินเอ้ยไปกินพิเศษ ตะกร้า14คนท้องใช้ได้ไหม
ตะกร้า14ใต้ตาคนท้องใช้ได้ไหมครับ
บอกวิธีใช้ด้วยเนี่ยพี่พีท
อะไรหรอ
นี่นะคะ
เขาอยากรู้เรื่องอะไรนะ อันไหนนะตะกร้าไหนนะวิธีใช้อ่ะ
ใต้ตา
จุดดำปะ
ใต้ตา
ฮะ อันไหนครับมาจุดดำ โอเคก่อนที่จะไปจุดดำหวัดดีครับเราต้องตั้งใจทำงานลูกค้าจะได้รักเรามา อีกตะกร้าหนึ่งที่ราคาดีมากก่อนจะไปเรื่องจุดดำเนาะพี่ปูเช็คให้หน่อยว่าตัวมาร์คโคลนกับตัวใต้ตา
เนี่ย
คนท้องใช้ได้ไหมเดี๋ยวจะได้บอกลูกค้า
โอเคเช็คแล้วค่ะ
ตะกร้านี้
ต้องทำดีกว่านี้
ปักขึ้นมาจะบอกว่าอันเนี้ยเราได้ถูกมากกว่านี้คนที่เคยใช้อันเนี้ยจะรู้ว่าอันเนี้ยขาย249บาท อันเนี้ยมันคืออะไรมันคือกระปุกยักษ์ของอันนี้ดูขนาดกล่องก็รู้ว่ามันยักษ์กว่าเยอะ80 ml และอันนี้แค่30 ml จะบอกว่า ทุกคนจะได้80 ml อ่ะซึ่งเท่ากับนี้เกือบ3อันอ่ะ
ถูกมากอะส้ม
30บวก 30บวก30ได้90อันนี้80 ml ราคา279บาทราคาเต็มเขา500นะครับ กดเลยเป็นสูตรเรตินอลกระปุกใหญ่อันนี้ราคาดีจริง ทุกคนจะเห็น276 296คือถูกมากทั้งคู่กดได้เลยอันเนี้ยเป็นอีกอันหนึ่งที่ราคาดีมากในวันนี้
หนาวอีกแล้วอ่ะ
ราคาดีมากๆกดได้เลย
ได้คนท้องใช้ได้ค่ะตัว eye cream คนท้องใช้ได้นะคะ
ตัวใต้ตาคนท้องใช้ได้นะครับ ข้ารู้ว่าเจ้าหลงรักข้า แอบยิ้มตอนที่หันไปมองทางอื่น ไม่เป็นไรนะ ข้าจะให้โอกาสเจ้า
อืม
เขาบอกว่าได้ค่ะพี่พีมาโคน
ไลฟ์คนนี้ครบเครื่องรถสนุกมากทีมชุดไทยอะไรสักอย่างแม่หนูอ่านไม่ทัน
กับใต้ตาค่ะ แบรนด์เก่ามาละ
ขอบคุณค่ะ
มา
แม่ชอบหนูก็ดีใจเดี๋ยวไว้เรามาทำเป็นชุดไทยอีกเป็นแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆพี่จะยากหน่อยพี่ต้องหาเพิ่มละ
ทุกคนอันนี้กดได้อะเราไปอีกตะกร้าหนึ่งก่อนจะไป cleansing ปิดท้ายให้
หายุ ก็หาเชือกแบบ ไม่ก็เป็นของเชียงใหม่อย่างเงี้ยแต่ละภาคมันนะ
มันก็จะไม่ไปด้วยกัน
เรา ไปอีกอันหนึ่งก่อนจะไป cleansing ปิดท้ายให้
ก็หาก็ผู้ชายก็เอาภาคเดียวกันกับเราไง
คือเซต
มันจะได้ไม่ต้อง ชุดไทยไง
577 ที่รู้สึกว่าเซตนี้ถูกมากๆเหมือนกัน
ก็เป็นภาคใช่ไหม มันก็จะเห็นง่าย
สิ่งที่ทุกคนจะได้คือ
มันไม่จำเป็นต้องชุดไทยไง
พี่ปู
อันไหนคะ
ชุดแต่ละภาคของไทย
577 ผมไปไหนแล้ว
อยู่ตรงนี้หมดเลย
พีทโวยวายอ่ะ
เนี่ย
พีทโวยวายอะไร
577
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อครบ1,000ได้อะไรคะพีท
ซื้อครบ1,000ได้เซตนี้ไปเลยครับ
แล้วมันอยู่ตรงนี้ล่ะนี่ไง
พี่ปู
แม่กำลังนี่เลยแม่หน้าขาว
พี่คิดไม่เอาเหรอ
ขอบคุณครับ
หน้าขาวหน้าเรื่องสิวเรื่องกระเรื่องฝ้า
นี่ 577นะเชียร์เซตนี้เพราะราคาดีมากเสมือนซื้อ2ชิ้นนี้
หนาวอีกแล้ว
และได้ของแถมไปเลย
ไม่กอด
เรา
ซึ่งสิ่งที่
หนาว
ใช่หนูแล้ว
จะแถมให้นะครับสิ่งที่จะแถมให้
ไม่เอา
คือมาร์คโคลนที่ช่วยลดเรื่องหน้ามันรูขุมขนกว้างและสิว รวมถึง ตัวสเปรย์กันแดด
ตัวนี้เลิศ
520 บาทอ่ะจะไปหาที่ไหนราคานี้จริงๆอันนี้ถูกมากจริง เชียร์ให้กดตะกร้านี้เพราะว่าตะกร้านี้ถูกมากๆครับ520 บาท
ได้เยอะเลยนะ 4 ชิ้นน่ะ เกินไปปะ
อันนี้ได้4ชิ้น
อืม
อันเนี้ยให้ถามว่า577ลดไหมเชียร์ให้กดอันนี้เพราะว่าถ้าคนใช้อยู่แล้ว577คือครีมลดฝ้ากระจุดด่างดำและความขาวไม่สม่ำเสมอที่ดีมาก
อืม
และตัวเนี้ยปกติอ่ะตัวเนี้ยครับก็500ละนี่520ได้ตัวเนี้ยมูลค่า250ได้ตัวเนี้ยมูลค่า100กว่าบาทไปด้วย
ไอตัวมาร์คโคนนี่55
คุ้มสุด
กรัมเลยนะคะ ปริมาณเยอะมาก ส่วนตัวกันแดดก็คือ120 ml
ใครจะซื้อนะ
และเป็นหัวสเปรย์ด้วย
ราคานี้คือราคาที่ดีมาก จริงๆกดได้เลย520 บาทก่อนราคาจะเด้งก่อนเราจะไปนะครับ
เราจะไปแล้ว
ใช่เราจะไปแล้วจริงๆ
เราใกล้จะไปแล้ว
ใกล้จะไปเพราะร่าง
ร่างจะแตก
จะขิด
ร่างจะแตกแล้ว
ตาจะลืมไม่ขึ้นแล้ว
แต่ไม่อาบน้ำได้ไหมอะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ถ้าเราลองไม่อาบเราก็ต้องลองไม่อาบสองคนมันก็จะได้
รีบต่อให้เอาคุณพี
พี่พี
ยุติธรรม
ไม่ได้ไม่ได้ผมทำไม่ได้
ไม่อาบ พี่พีเราไม่อาบน้ำไหมแล้วเรานอน
ข้าทำแบบนั้นไม่ได้
ได้เราทำได้ถ้าเราลองเราลองลงไปหลับตาดูก่อน
เออ อืม
น้องหญิง
งั้นเอางี้พี่พีนอนตรงนั้น นอนบนเตียง
ส่วนบุ๋มจะนอนกับพื้น
ซื้อของไม่ครบทางร้านค้าได้เลยถ้าซื้อของแล้วส่งไม่ครบทางร้านค้าได้เลยค่ะ
เรตินอลช่วยเรื่องริ้วรอยเล็กๆบนหน้าครับ
และหนูจะไปนอนตรงโซฟาก็ได้
ห้ามโดนแดดนะเวลาใช้อ่ะแล้วก็ มันอาจจะระคายเคืองบ้างลองฝึกใช้อาทิตย์แรกทาวันเว้น2วันเนาะอาทิตย์ต่อไปทาวันเว้นวันแล้วอาทิตย์ต่อไปถึงจะใช้ได้
ไม่ไหวสุด
น้องเจนนี่ยังไม่ค่อยอาบน้ำเลยเราก็ทำเหมือนน้องเขาไง
ทุกวัน
ๆถูกค่ะ
น้องเขายังสวยได้นึกออกปะ น้องหญิงไม่อาบน้ำน้องหญิงไม่ไหวแล้วน้องหญิงอาบน้ำไม่ไหว
พี่ปู ไหนครับ นี่เห็นไหมว่าฝีมือ ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับเกินเป้าจนไม่รู้จะเกินยังไงแล้วครับ
มาแล้ว
ไม่ไหว
ทุกคนโอเคเราบอกว่าเราจะไปจบให้ที่ cleansing ตัวไหนอยากให้พูดถึง cleansing ตัวไหนครับ
ตัวที่ buy one get one เปล่า
สิวอักเสบใช้อะไรพี่พีค่ะสิวอักเสบใช้อะไร
มันเป็น cleansing 2 ตัวพี่ปู สิว่าเสพคือเชียร์นะว่ามาร์คพวกมาร์คโคลนพวกเนี้ยบ่อยๆ
อืม
อันนี้ช่วยเรื่องฝ้าครับ
แถมหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่ง
ใช่
มาร์คโคลนอยู่ตะกร้าไหนอยู่ตะกร้า15แต่ราคา
อ๋อมีลิปสติกนี่ไง
flash sale มันหายไปแล้วอ่ะ
เอาจริงปะ ตัว moisture ก็ช่วยนะถ้าสิวอักเสบอะเพราะว่าเขามีตัวของใบบัวบกมันช่วยเรื่องของการลดการอักเสบอยู่แล้วแล้วก็มันจะช่วยเรื่องของผิวหน้าแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะลองดูก็ได้
ไม่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์นะครับ <laughs> ไม่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์
ขาย
ขายบ่อยมากรอบนี้น่าจะรอบที่6แล้วของปาป้าฟิวครับ ก็เข้าเราตลอดแต่ว่าอย่างหนึ่งที่รู้เลยอ่ะ สินค้าเขามีคนใช้และคนชอบมากจริงแล้วก็คือสินค้าเขาดีจริง
ใช่ แนะนำตะกร้า8ให้หน่อยได้ไหมคะ
อันไหนแกะแล้วทิ้งไว้นี่แล้วก็
ได้ครับ
ใช่
ไว้ใช้
ตะกร้า8เนี่ยมันจะมาเป็น2สีนี้ ก็สีนี้ใช้เช้าเนาะเป็นไฮยากับเซรามายช่วยเรื่องความชุ่มชื้น ตัวนี้ใช้เย็นครับจะใช้ตอนนี้ตอนเย็นด้วยก็ได้เพื่อลดการระคายเคืองตัวนี้เป็นเรตินอลช่วยลดริ้วรอยใช้แล้วห้ามโดนแดดห้ามโดนแสงใช้ก่อนนอนไปเลยถ้ากลัวระคายเคืองใช้คู่กับตัวนี้ได้ ตัวนี้ใช้เช้าหรือเย็นก็ได้ใช้เย็นเท่านั้น
เสื้ออันเนี้ยไปหามา
ตะกร้า17ช่วยด้านไหนตะกร้า17แบบนี้เลยแต่แค่อีก2ขวดเล็กอะที่มันให้มาด้วยครับ มันคือเซรั่มที่เป็นสูตรเดียวกันเซรั่มใช้ก่อน แล้วก็ใช้ครีมปกติถ้าใครเป็นคนติดว่าต้องใช้เซรั่มก่อน moisture เนาะ ก็
มันต้องถอดหัว
กดเซตนี้ไปได้
มันสุดแค่นั้นนะ
ทุกคนที่บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะให้ดู
อ้าวเย็นเปลี่ยนชุดแล้วเหรอ
เรียนเปลี่ยน
เย็นไม่ไหวแล้วเนาะ
เปลี่ยนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ใช่วันนี้คนดูเยอะขอบคุณนะครับ
เย็นอึดอัด
แล้วก็เมื่อกี้นะ cleansing เนาะ จะบอกว่า cleansing วันนี้เขามีตัวโฟมล้างหน้าตัวใหม่ล่าสุดของเขามาตัวนี้ไม่มีฟองนะครับเป็น
ดีมาก
cleanser คล้ายๆ
หน้ากระจ่างขึ้นเลย
เจล ถูถูถู makeup ก็หลุดด้วยอันนี้จะอยู่ตะกร้าปักขึ้นมาหน่อยครับวันนี้เป
ได้สองขวดหลอด็
นโปร1แถม1 269ตก134บาทเท่านั้นต่ออันอันนี้ถูกมากกดได้เลย
หลอด ตัวนี้ช่วยเรื่องของคนหน้ามันคนเป็นสิวก็ช่วยด้วยนะคะคนแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะสำหรับตัวนี้นะคะ
แล้วก็วันนี้นะครับ ก็มีแต่คนบอกว่าได้เท่าไหร่ได้ดีไหมยอดดีครับ ยอดดีพอทุกคนเลยขอบคุณมากจริงๆ ก็ยอดวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้ว 5 ทุ่ม
ซูมสิซูมซูม
จบที่ 504,900 505,685 บาทนะครับ
อะไร ขออีกนิดนึงค่ะ
ช่วยพานางไปบรรทมก่อนเถอะค่ะเขาบอก
ขออีก 490,000
<laughs> โอเค
ได้เวลาเข้าหอแล้วจ้ะ
ขอบคุณทุกคนจริงๆจริงๆยอดเนี้ยก็ได้มาเพราะทุกคนเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกว่า
แต่ได้ราคาดีไงทุกคนอ่ะ
ทุกครั้งในการไลฟ์เราทำกันบ้านทุกครั้งว่าทุกคนซื้อในไลฟ์เราราคาต้องดีจริงๆ
โอ้โหแล้วคุณนนท์ขายห้องเยอะนะเนี่ย
และของที่เข้ามา ก็มั่นใจว่าเป็นของคุณภาพนะคือก็เป็นของที่แบบมียอดขายมาแล้วและมีฐานลูกค้าแล้วก็มั่นใจว่ารีวิวดี
แป๊บค่าเอามาจ่ายตังค์เขาบอก
อย่าเพิ่งลงค่ะ
พี่พีทลุคนี้เหมือนพี่โป๊ป
หลงพี่ไหมครับ
เขามองว่าเหมือนพี่พีทเหมือนพี่โป๊ปปุ๊บหันมาอ่ะอ๋อนี่ไม่ใช่เบลล่าอ๋อโอเคนี่ไม่ใช่พี่โป๊ป
<laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนป้าป้าฟิลเนาะแล้วก็
อายุ30คนใช้เรตินอลไหมจริงๆก็ควรเริ่มแล้วเนาะ30อ่ะ
จริงๆ35ก็ดีครับจริงๆอ่ะถ้าตามหลักเลยเรตินอลสัก40เอาตรงๆนะ เอาตรงๆอ่ะ
แล้วพี่ใช้ทำไมพี่ยังไม่40ด้วยซ้ำ
แต่ว่าถ้าใครเริ่มรู้สึกแบบ
ใกล้แล้วไง
เห็นไหม
ไม่ชอบมีริ้วเล็กๆอ่ะคืออย่างนี้ริ้วเล็กๆมันส่งผล
พี่ไม่บอกให้เขาใช้40แต่พี่อายุ37พี่ใช้แล้วเจ้ะ
เราจะได้ดูหน้าเด็กตลอด
แล้วพีทไม่บอกเขาก็ให้เขาใช้สิใช้ได้
35 35ครับ จะบอกว่า
32อ่ะขาดตัว
เรตินอลอ่ะเปอร์เซ็นต์ที่เขาใส่มาในครีมอ่ะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ไม่อันตรายอยู่แล้วนะคือบาง
2 ปีค่อยใช้
paper ชอบบอกว่า
พวกเราน่าจะยังไม่ถึงนะพี่ปู
บางทีถ้าใช้เรตินอลเยอะๆมันจะสะสม อันนี้เขาไม่ได้ใส่มาเยอะขนาดที่มัน
อะไรพวกเรา น่าจะยังไม่
อ๋อไม่
จะสะสมได้
ถึงเวลาใช้เนาะ
ถึงจ้าเพราะว่าเลยไปแล้วเนาะ
พวกเราน่าจะยังไม่ถึงเวลานั้นเนาะที่แบบต้องใช้เรตินอล
เลยไปไกล
ทุกคน วันนี้
พี่จุ๋มอันนี้เดี๋ยวเอาไว้
ใช้เก่ง
เราทั้งคู่
แบ่งกันด้วย
เอาไว้เดี๋ยวของคุณพีทที่ชอบใช้สีส้ม
ก็ต้องขอ ตัวลาไปก่อน
สีส้มเดี๋ยวให้พี่
เราควรใช้คำพูดแบบไหน
ถูก ใบหนึ่ง
หนูยิ้มแบบยิ้มธุรกิจอยู่ตอนเนี้ย
กันแดดใช้ดี
อ่ะอันนี้ยังไม่แกะ
ขอบคุณครับ
อันไหนใช้ดี
โอเคนะครับ
กันแดด
จบ สำหรับวันนี้น่าจะจบที่ 510,000 บาทพอดี เดี๋ยวรอมันวิ่งก่อน จบเท่านี้เลยครับ
เย้ จบจริง
ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับปาป้าฟิววันนี้
จัง
นี่เรามาอีกทีเมื่อไหร่นะมันลืมหรอไม่เราไม่อยู่หรอ
เราไม่อยู่แล้ว
เรากลับมาอีกทีป่ะ
วันอาทิตย์เลยหรือวันเสาร์ไม่รู้ขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ ไลฟ์อีกทีหนึ่งคือวันเสาร์ ใช่ปะใช่
อะไรอ่ะ
รวมแบรนด์ วันเสาร์เลยครับ ไม่ใช่
วันอาทิตย์
อาทิตย์เหรอ
31
วันอาทิตย์ครับเราจะเจอกันอีกทีคือวันอาทิตย์เลย
อาทิตย์ 31
เดี๋ยวนะผมมี
บุ๋มไม่มีแล้วบุ๋มไปกับผม บุ๋มมีอะไรกัน
22ไม่อยู่แล้ว
จะมีไลโออีกไหมคะ
มีครับ
25
อ๋อ
อ๋อ
25
ก่อนเราจะเจอกันอีกทีหนึ่งคือ25ครับ
พี่พีท28 29 30 31มีทุกวันบอกไม่มี
เอาเหรอไม่อาทิตย์นี้สิ
อ่าใช่
อาทิตย์นี้วันอาทิตย์ก็ไม่มีใช่ไหมไม่มี
หมดแล้ว
อาทิตย์นี้ไม่มีแล้วเราจะเจอกันอีกทีอาทิตย์หน้าโดยเริ่มต้นจากวัน จันทร์นะครับ
25
มันไม่มีเพราะว่าเราไปลาวไง
ใช่ แต่พอวันที่25ปุ๊บเราก็จะยาวเลย
และเดือนหน้าก็จะยาว
ใช่ ส่งไปให้เห็นยัง
พี่ปู26มีเพิ่มอะไรไหมคะ
เห็นยังกันยัง
นี่แหละ
มีพี่พูดเมื่อกี้
26 มีเพิ่มไหม
ยังไม่มี
ใช่สปอยงานเดือนนี้มีแต่สินค้าปังๆมีเสื้อผ้าเกาหลียี่ห้อที่ทุกคนรอด้วย
มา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 
มาหมูเด้ง
ตบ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 
ชอบอ่ะ
ใครง่วง
โอเคทุกคนบ๊ายบายนะราตรีสวัสดิ์นะครับฝันดีนะทุกคน5
ก็ให้เรียกหลายรอบแล้ว
ทุ่มแล้วรีบนอนพรุ่งนี้ประชุมเช้าพรุ่งนี้ประชุมบริษัท ผลประกอบการครึ่งปีแรก ประชุม2 วันเต็มพรุ่งนี้ไม่น่าจะเสร็จก่อน2 ทุ่มด้วยซ้ำ แล้วก็ วันรุ่งขึ้นก็ประชุมพฤหัสศุกร์ แล้วศุกร์เย็นก็บินไปลาวเพื่อไปงานครบรอบ4 ปีโรงพยาบาลวันเสาร์
ทิ้งพีทไปเลยพี่จุ๋ม
ชีวิตดูมีเป้าหมาย
ทิ้งพีทไป
เป้าหมาย
เลย
แม่หญิงแม่หญิงจะทิ้งข้าไปหรือ
ตาจะปิด
เราจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไม่ใช่หรือ
เอาเถอะ
อยากได้ของแทนใจข้าไว้หรือไม่
คนเดียว
ในวันที่ข้าต้องไปต่างแดน
โอ้ขี่ม้าไปเลยเนาะ
เมื่อเจ้าถูข้าจะมาหา
จิมมี่จ้าออกมา
จินนี่จ้าจินนี่จ้า
เร็วเร็วค่ะ
โอเคขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบายแล้วจริงๆขอบคุณนะ
ยอดอีกนึงคือจะรอทิ้งให้มันไปถึง20,000เหรอ
<laughs> บ๊ายบาย เดี๋ยวคงกดปิดตรงนี้ได้